เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคย วันนี้ก็อยู่กันในเกมเดิมนะครับ Shindo Life นะครับ หรือ Shinobi Life ทู นั่นเอง เออ วันนี้ก็จะมี วันนี้ก็จะมาแก้ปัญหาแบบสำหรับคนที่เปิดใช้แบบคนมีเนตรแล้วก็เปิดใช้เนตรไม่เป็นครับ อันนี้คือเนตรขั้นหนึ่งนะ ส่วนของผมใช้ได้แค่ขั้นสองเท่านั้น นี่ขั้นสอง อันนี้ก็จะเป็นไอตัวของผมนะครับ อืม อ่ะสำหรับคนที่เปิดเนตรไม่เป็นนะครับ แล้วก็ไม่รู้วิธีการเปิดนะครับ อันนี้สำหรับในโทรศัพท์นะครับ ในคอมก็แบบเจอกันแหละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แรกนะครับ ทุกคนคนดูแบบทุกคนต้องมีเนตรอยู่ เนตร เนตรอะไรก็ได้ครับ เออ ไม่ใช่ดิ แบบทุกคนต้องมีเนตรก่อน เนตรวงแหวนนะครับ สายเลือดเนตรวงแหวนครับ ก็สุ่มเอานะครับ สุ่มยังไงก็ ถ้ายังไม่รู้วิธีการสุ่มก็ไปดูที่ช่องผมได้เลยนะครับ อีกคลิปหนึ่งเราก็จะมีบอกวิธีการสุ่มสายเลือดอยู่ แล้วก็แจกโค้ดห้าร้อยสปินด้วยนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เรากดตรงเมนู อ่ะ มันจะขึ้นมาหน้านี้ใช่ไหมครับ ก็ให้เรากดไปตรง bloodline ครับ ตึ้ง และมันก็จะมีไอ้ตรงเนตรอยู่ อันนี้ของผมเป็นเนตรทางฝั่งฝั่งขวานะ เออ แล้วมันก็จะมีปุ่ม equip อยู่ครับ อัน เอ้ย แต่ว่าแต่เนี่ยของของผมบางอันก็ยัง equip ไม่ได้นะครับ สีแดงๆก็คือยัง equip ยังเปิดเปิดเปิดเนตรไม่ได้ นี่ ถ้าถ้าถ้ากดเข้าไปที่สีแดงๆแล้วมันจะขึ้นลงมาด้านล่าง ล่างขวามือ ต้องต้องการ bloodline level ห้าร้อยเลือดห้าร้อยมาส่วนอันนี้ของผม เอ่อ เนตรของผมอันนี้เปิดได้แล้ว อืม ก็กด equip ไปนะครับ ก็ทำตามเงื่อนไขเสร็จแล้วกด equip ไป มันจะอยู่ตรงตัว C ครับ ตรงซ้ายล่างครับคนดู นี่ครับ ให้เรากดค้างครับ เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่มันมันจะเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ ให้เรากดค้างตรงตัว C ครับ ปึ๊บ อันนี้เป็นขั้นหนึ่ง แล้ววิธีเปิดขั้นสองทำไง กดค้างตรงตัว C ครับ มันจะมีเลขสองอยู่ ให้กดไปที่เลขสองครับ และเปิดขั้นสาม อันนี้ก็กดตรงตัว C ครับ แล้วก็กดตรงเลขสามนะครับ อันนี้คือเงื่อนไขนะ ขวา ขวาล่างนะครับ เออ เป็นเงื่อนไข ผมยังเปิดไม่ได้ ผมต้องเอา bloodline level เท่านี้ก่อน บางใคร บางใครจะไอ้นั่นแหละ มันมันจะตื่นก็ต่อเมื่อเลเวลห้าร้อยนะครับ อันนี้ก็คือเลเวลของ ของมัน เออ อันนี้ โอเค นะ และวิธีการเปิด เออเพราะเอ้ยลืมลืมบอก ตั้งการ์ด มันก็จะมีกระดูกมาให้นะครับ และ และนี้ครับ แล้วก็ให้เรา มัน มันจะมีวิธีการเปิดไออะไรไม่รู้อะครึ่งตัวครับ เขาเรียกมันว่าอะไรนะซูโนโอะวะ เออ นั่นแหละ ครับ ให้กดตั้งการ์ด แล้วก็กด อาร์ เอ็ม บี ซี ปึ๊บ นี่มันก็จะได้มาให้ นี่ อันนี้ของผม นี่แหละครับวิธีการเปิด เออ นี่มีอย่างหนึ่ง ก็คือตอนเราเปิดแป๊บนึงครับ ตอนเราเปิดเนตรขั้นหนึ่งใช่ไหมครับ ปึ๊บ กดค้าง ปึ้ง มันจะกินค่า เอ็ม ดี หลอดสีม่วงๆนะครับ แล้วมันก็จะบวก stat ฝั่งขวาให้นะ ตรงนี้เลย ฝั่งขวามันจะบวก stat ให้ สมมุติว่า อ้าว ค้าง ว่าเจริญ เข้ามาละ นี่โน ไม่ ไม่รู้นะ จำไม่ได้แล้วว่าครั้งที่แล้วพูดถึงเรื่องไหนอยู่ เปิดเนตรขั้นแรกใช่ไหมครับ มันก็จะอัพมาตรงฝั่งขวา ตรงนี้ อันนี้คือ stat ที่เขาเพิ่มมาให้ อ่า ถ้าถ้าสังเกตดีๆนะครับ เดี๋ยว อันนี้คือยังไม่เปิดเนตร มันก็จะเป็น stat มันก็มีอยู่เท่านี้นะครับ ถ้าเปิดใช้เนตรปุ๊บ นี่ stat มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตามฝั่งขวาเลย และถ้าเปิดขั้นที่สองนะครับ โอ้ย ถ้าเปิด โอ้ คนกำลังถ่ายคลิปอยู่ โอ้โห เดี๋ยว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  โอเค นี่ เวลาถ้าถ้าเราเปิดขั้นที่สองนะครับ ปึ้ง เราก็จะมีค่า stat ที่บวกเขาเขาจะบวกมาให้เพิ่มขึ้นนะครับ อ่า อันนี้คือขั้นสองนะ ขั้นหนึ่ง ปึ๊บ มันก็จะลดลงมานี้หนึ่ง ขั้นสอง ครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ที่ผมลืมบอกไป ดวงตาของเราก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมปิด ปิดเนตรก่อน เดี๋ยวค่า เอ็ม ดี หมด นี่ ดวงตา นี่ ดวงตา ขั้น แบบยังไม่ได้เปิดเนตร อันนี้ของผมใส่สีไว้เฉยๆ ขั้นหนึ่ง อันนี้เป็นขั้นสองคนดู นี่ขั้นสอง นี่ขั้นสองก็จะเป็นดวงตาแบบสัญลักษณ์นี้เลยนะครับ อันนี้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ขั้นหนึ่ง อันนี้ขั้นสอง นี่ดวงตาก็จะเปลี่ยนไปตามขั้นนะครับ นี่ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เนี่ยอย่างอย่างคนเนี้ย เออเนี่ยที่เขายังไม่รู้ว่าเปิดเนตรยังไง เออก็ ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผม บอกบอกบอกชื่อช่องเขาก่อน ไม่ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ